มาดูบ้านเมือง ในกรุงวอชิงตันดีซีกันนะครับ พามาดูแบบสั้นๆ ตึกนี้สวยแปลกๆไหมครับ น่าสนใจมากเลยครับ ดูตึกหลังนี้ นี่ครับอาคารนี้ ไม่ยอม รื้อตามครับนี่คงจะเมื่อก่อนคงเตี้ยๆแบบนี้นะครับ สองข้างก็เลยสร้างสูง แต่ก็ ชิดกันนะครับไม่ได้สร้างแบบว่าต้องร่นไปร่นมาเหมือนบ้านเรานะครับประหยัดพื้นที่ เพื่อให้สามารถสร้างออกมาแล้วราคาไม่แพงจนเกินไปดีกว่าที่จะร่นไปร่นมานะครับ ต้นไม้ต้นนี้นี่ดูกร้านแดดกร้านลมน่าดูเลยครับ โอ้โห อยู่มานาน นี่ก็อีกตัวอย่างหนึ่งครับตึกใหม่ กับตึกเก่าอยู่ด้วยกันครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ระยะร่นระยะห่างกันระหว่างอาคารนี่ แทบจะไม่มีเลยครับ ที่ดินในใจกลางเมืองแพงมากครับก็เลยจำเป็นที่จะต้อง อยู่ติดกันครับไม่เหมือนบ้านเราจะสั่งให้ แยกกันท่าเดียวครับ นี่เป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับชาวแอฟริกันครับ แอฟริกันอเมริกัน นี่ Smithsonian National Museum อันนี้น่าสนใจครับ สวยไหมครับ ต้นไม้ที่ปลูกเนี่ยนะครับโดยภาคเอกชน แบบโครงการหน้าบ้านหน้ามองทำนองนั้นนะครับ นี่เตรียมตัวลงปลูกกันแล้วครับ นี่โดยบริษัทที่ไปอยู่ใน ตึกเหล่านี้เนี่ยครับ นี่คือหอสมุด แห่งชาติของ กรุงวอชิงตันดีซีนะครับ ส่วนนี้คือพนักงานจัดเก็บขยะครับ บ้านเรามีอย่างนี้ไหมเอ่ย เดี๋ยวนี้ถังขยะบ้านเราแทบจะหาไม่ค่อยเจอเลยนะครับ ก็เลยมีการทิ้งเกลื่อนกลาดหรือไปหรือไม่ อาคารเก่า กับอาคารใหม่ อยู่ด้วยกันได้ครับ ที่สำคัญ ระยะร่นระหว่างอาคาร ระยะห่างแทบไม่มีเลยครับ ที่ดินในใจกลางเมืองมันแพงครับ จะมา ร่นไปร่นมาซ้ายขวาหน้าหลัง มันเปลืองมากครับเราต้อง สร้างโดยที่คำนึงความเป็นจริงทางด้านเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ ไม่ได้เห็นแก่เงินแต่เห็นแก่ความผาสุกของประชาชนต่างหากนะครับ ไม่ใช่จะร่นแบบพวกศักดินาคิดนะครับ
ไอ้สองอันไอ้อันแรกๆเนี่ยเห็นเลยว่าไม่มีอะไรหรอกแต่มองไปแล้วสวยเลย
ว่างๆมาเดินเล่นกันนะครับ